ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม มารายงานตัวครับ ตาในห้วยราชครับผม มื้อนี้ลงปลาอีกแล้วครับ จัดโดยไพรัตน์เชียงทองครับผม แล้วก็ช่างว่อนครับ ทีมงานเพิ่นครับผม เบิ่งหนทางที่เข้าไปครับผม สวัสดีครับ หาทางเข้าไปนี่ <laughs> เข้าได้บ่ ระวังรถหลังเด้อนู่น เหยียบเข้าไป พุ่ง <laughs> พี่น้องเบิ่งหนทางครับผม <laughs> นั่น ติดแล้วครับผม ข้างหน้าคุณติดแล้วครับ <laughs> งานเข้าแล้วครับผม เอา กระจาย ดินกระจาย ไปได้บ่ โอ้ย คือบ่เลี้ยวมาตั้งพี้นี่แม่ พี่น้องเบิ่งเอาครับ มื้อนี้ เอา พี่น้อง
เดี๋ยว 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 เอา อยู่ซอยเอา
กัน แห้งๆ <laughs> พี่น้อง หนทางเข้ามาทุลักทุเลขนาดครับ โอ้ย เอา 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 ไม่แน่แล้วครับผม <laughs> เอา ยังมีขั้นตอนใหม่อยู่ <laughs> ยังมีขั้นตามมาอีกนะ โอ้ เขาเจ้าไปได้เฉยเลย คุณเขาเจ้า
เพราะมันเหยียบเบรก
หลังเบรกเลย
ลากเกียร์ลากมาเบิ่ง เบิ่งนี่ขับรถนี่ มีหลายลากเกียร์จนดังแก๊กเลย
กินเมื่อวานปลาเข้ากินปวดท้องกินของ
เนี่ย
นี่
เขาเจ้าห้ามห่อแนวกินมาพัน กินของกับแก้วน่ะมันจังมัน พี่น้อง
ห่อแนวกินสิได้กิน
เนี่ย ทีมงานครับผม ว่าจะไปใส่เบ็ดกับทีมผู้ซอยไหลอยู่ครับ บ่ได้ว่างจักเทื่อครับผม นี่เพิ่นสิชวนไปไอ้อิหยังก่อนเฮา ไปหยังก่อน จักราชครับผม ฝนเบิดก่อนสิไปใส่เบ็ดจักราช แต่มื้อนี้มาลงปลาก่อนครับ
พาไปนอนอีหยัง
มาลงปลา ฮะ
รีสอร์ท
ห้วย ห้วย อย่ามาหาบ่ซื่อๆได้มานั่นน่ะ ถ้าไปลงปลา บ่ ไอ้ต้มไก่เอาไปกินอีกเด็ดขาดมัน พี่น้อง กับข้าว
มา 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 มา
แม่นี่
เขาบ่ให้ห่อ
นี่ครับผม
เขาบ่ให้ห่อแกงมาดอก
ห่อข้าวกับแจ่วนี่มันจิกชิมหมานครับ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวครับผม
เอาครับ มากินข้าว
จัดไป
เขาว่ามาหาปลาให้กินของ
นี่ก็ไปเอาปลาบึกใหญ่อยู่วัดบ้านใหม่อยู่ครับ 3 ปีที่ 2 ปีที่แล้วเนาะ เขาจะห่อยังไงทั้งหมด
เอาละบ่ ลงละบ่
มันเขาจะลงหรอบ่
มาขายบัตรนี่เขาว่าลง
อาอยู่แล้วร้านคอยน่ะ
พี่น้องครับผม เซียนตูครับ
อย่าพิดละ อย่าพิดละ
โอ้ย ว่าเป็นไอ้คิงคองครับผม เมืองออกครับ <laughs> ขึ้นมาจากเรือเหมือนกันครับผม เพิ่นไปลงไปเอาแพลงไปครับ ลูกน้องเพชรเลย ลูกน้องเพชรอ่ะ
สิดิ้นตายแล้ว
มาบ่ล่ะ
โทรหาเจ้าก็บ่ติด
ได้มาบ่ล่ะ
อยากมาใจสิขาดแล้ว
<laughs> ลูกน้องบ่ได้มาครับผม <laughs> เอาละครับผม เอา อันเพิ่นได้บัตรได้หยังบ่ลงไปนั่น อ๋อ บัตรที่ตามไป พี่น้อง บ่ทันได้ซื้อบัตรนะครับผม แต่ว่าลงไปก่อนละพุ่น
รอไม่ไหวแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวจะเอาไปตามไปเนาะ
เนี่ยเก็บตังค์ไว้ที่
เก็บตังค์ไว้แล้วครับผม รอแต่บัตรจะมาขายครับ พี่น้อง มื้อนี้บ่อบักใหญ่หนึ่งครับผม เดี๋ยวหม่องนี้มันเลยมองบ่เห็นครับผม ผมจิย้ายหม่องจักหน่อย โอ้ เป็นตาย่างยากแถวๆ นี้ สระใหญ่ครับผมพี่น้อง เนื้อที่สระประมาณ 30 ไร่ครับผม เซียนแหเฮาก็ลงไปแล้ว เพิ่นได้บัตรได้หยังแล้วครับผม เพิ่นไปลงไปรอครับ ตอนนี้รอแต่กำนันมาเปิดครับผม เพิ่นว่ารอกำนันมาเปิดงานก่อนครับ นั่น คันได้ลงไปก็ฮ้องซี่แหล้วครับผม เป็นประจำครับ เอา รอจักหน่อย รอจักหน่อยครับ รอจักหน่อยหนึ่ง เพิ่นว่า บ่โดน บ่โดน เซียนแหก็ใจจดใจจ่อครับผม นี่เบิ่งเอาครับ เตรียมพี่น้อง เตรียมเฮาตะลุ้นครับ ลุ้นตัวใหญ่ๆ ลุ้นว่าผู้ใดสิได้ตัวใหญ่ครับผมมื้อนี้ ติดตามครับผม บ่โดน เอาครับผม เสียงฮ้อง เสียงโห่ครับผม เกิดขึ้น <laughs> เอา คันได้ฮ้องได้โห่แล้วอดอยู่บ่ครับผม อดบ่อยู่ดอกครับ นี่ นี่ ผมว่าแล้วว่า จัดไปครับผม อยู่ใกล้ๆ นี่ก็หว่านลงไป โอ้ย บ่ได้เป็นนำผมนะครับผม <laughs> กำนันมาแล้วครับผม กำนันมาซ่าก็ประชาชนครับผม พี่น้อง ประชาชนต้องมาก่อนครับ <laughs> บ้านก่อนเลยครับผม โดยเฉพาะเซียนตู่ผมครับผม <laughs> เอาพี่น้องครับผม ลุ้นนำฝั่งครับ แต่ว่าฝั่งเพิ่นบอกว่าไม้หลายครับผมนี่ นำตาคือกันครับนี่ ถืกไม้ครับผมว่า ปุ้ย เบิ่งไม้ของตานะครับ บักใหญ่เลยครับ เอา ข้างในกับพ่อข้างในครับผม ดึงหยังขึ้นมาบ่ข้างในครับ มีหยังบ่ โอ้ย มีแต่ไม้ครับผมทั้งหนึ่ง เดี๋ยวลุ้นนำตาก่อนครับ บึ้มบ่ครับ พี่น้อง ลุ้นนำเพิ่นครับผม บึ้มบ่ มีหยังบ่ครับผม มีแต่ไม้ ห่วย นี่นาก็ยกปลาขึ้นมาโชว์เลยเนาะ มีครับผม ปลาหยังหั่น ปลาครับผม ปลานิลครับ ใส่ นี่ ปลานิลครับ ปลาตะเพียนครับผม ของตาได้แล้วนี่ เอาก่อนหมู่แล้วครับ หมานก่อนหมู่ นี่ เบิ่งเอาครับ ใส่ เฮ้ย ทางไหนดึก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 หั่น เอา ให้ตาเพิ่นเจ็บไป เฮาสิไปลุ้นนำเซียนอื่นต่อครับผม เดี๋ยวเบิ่งเซียนคนนี้ดึงขึ้นมา ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง ข้างล่างมีอีกบ่ โอ้ นี่ปลาตะเพียนตัวเดียวครับผม เอา ติดตามทางอื่นต่อมา พี่น้องมา ลุ้นนำตาอีกคนหนึ่งครับ กำลังดึงขึ้นมา มีหยังบ่ อากลากครับผม ไม้ทั้งนั้นครับ <laughs> ไม้ทั้งนั้นครับผม โอ้ย เอา สู้ไป สู้ไป ตา ปลาหยัง ปลาตะเพียนครับผม เซียนตู่ ทางบุญห้องยังอีกแล้ว โอ้ ได้ทั้งไม้ทั้งปลาครับ นี่ สงสัยปลามันอยู่นำไม้ครับผม ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จัดไปเซียนตัว โอ้ย แหคือสีงามแท้ ไกลๆ กับหว่านลงไปคือกันครับ วาด มื้อนี้เฮามาเบิ่งเขาเจ้าหว่านแหครับผม <laughs> ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ โอ้ย ลม ไอ้ฝนมาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้วครับผม เอาดึงขึ้นมาใกล้ๆ นี่ เป็นยังไงนี่ กำลังโยกอยู่นี่ครับ ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นจะมีปลาติดขึ้นมานำบ่ หนาวแล้วครับ เริ่มหนาวแล้วครับ บ่มีแต่ฝนมานะครับ ลมก็มาพร้อม เอาดึงขึ้นมา ถืกจักตัวบ่ บ่ถืกครับผมพี่น้อง พี่น้องครับผม นี่ ตาปลาขึ้นมาอีกแล้วครับ อยู่ใกล้ๆ ผมนี่ครับผม นี่ รอบนี้เอาปลานิลสองตัวครับ บางหันได้ปลานิล แหแรกได้ปลานิลกับปลาตะเพียนครับผม แหนี่ได้ปลานิลสองตัวครับ แม่งามเลยครับ ส่วนผงาบผงาบอยู่ข้างแดงครับผม ตัวใหญ่อยู่ครับ เอาแล้ว เอาแล้วครับผม นี่เพิ่งหว่านแห 2 บาทเองนะครับนี่ เริ่มมาแล้วครับ เนาะตาเนาะ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว สองตัวแล้ว เป็นสี่ตัวแล้วครับผม เอา ให้เพิ่นปลดไปครับ เดี๋ยวไปติดตามเซียนอื่นนำมา นี่ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับผมนี่ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่นี่ ประมาณ 6 ขีด 7 ขีดได้อยู่ครับ งามๆ เลยครับผม เอา ไปรุ่นต่อครับผม ไปรุ่นต่อ มา ได้แล้วครับ ได้แล้ว ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง นี่ <laughs> อยู่ใกล้ๆ ผมนี่ครับ สองแหแรก สามแหแรกนี่ เอาตะไม้ขึ้นก่อนครับผม <laughs> มันมีตะไม้ ต่อไปเอาปลาไปต่อไป <laughs> เอา ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เซียนตัวผมคือยืนเกาหูซั่น เอาไงดีเซียนตัวเฮา โอ้ ทั้งหมุน ถึงยังทั้งหมุน ดึงยังขึ้นมาครับ ใช่ล่ะ ปลานิลครับผม กำลังปลดอยู่หั่นครับ ปลานิลครับผม ส่วนมากจะเป็นปลานิลได้นี่ ปลานิ่นครับผม เพิ่นกำลังปลดอยู่นี่ ปลานิ่นคือกันครับ ตัวใหญ่ๆ ครับผม คันถือกับตัวใหญ่ครับ มีผู้ใดปลาใหญ่ครับผม ปาดผู้น่ะ ผู้ใด ปุ้ย เอาคุ้มครับ คุ้ม ขึ้นได้ไปนั่น ปาดโต ปลาบึกใหญ่ครับผม เอาละครับ พ้อตัวใหญ่แล้วพี่น้อง นี่ นี่ครับผม ว่าหัวกะจีได้ท้ายนี่ <laughs> ตัวใหญ่ครับผม ปลาบึก เดี๋ยวจะพาติดตามต่อเพิ่นเอาขึ้นมาครับ นี่ โอ้ ตัวใหญ่อีหลีเนี่ยนะ เนาะ หางพาดเรือเลยครับผม หางโพเรือครับผม นี่ นี่ ปุ้ย เบิ่งเอาครับ ผมบอกพี่น้องไว้แต่ที่แรกว่าครับ ผมได้ถ่ายตัวใหญ่ ผมจะกลับบ้านครับ ผมจะบ่อยู่โดนครับผม ใกล้สิได้เป็นทีมเป้าหมายแล้วครับ เดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นมานี่ผมกลับบ้านเลยครับผม นี่ รอมาโดนแล้วครับ เซียนแหเฮาเงียบมาโดนแล้วครับผม ได้แล้วครับ นี่ได้แล้วนี่ ใหญ่อีหลีนะครับ นี่ไม่หยังครับผม ฮ้องหยังอีก มีคนได้อีกบ่ครับผม พี่น้อง ใสอยู่ใส ฮะ อยู่ใสล่ะ อยู่ใสล่ะ เดี๋ยวรอให้เพิ่นเอาขึ้นมาจังติดตามครับผม เพิ่นหว่านแหต่อครับ ติดตามครับพี่น้อง รอ เสียงฮ้องทางใดอีก เสียงฮ้องทางใดอีก พี่น้องครับผม เพิ่นบอกเล่นซื่อๆ ครับ ที่ว่าบ่จ่ายครับผม รางวัลครับ จ่ายอยู่ครับผม 532 ครับ จ่ายคือเก่า ตอนนั้นเพิ่นเครียดครับผม เพิ่นน้อยใจครับ น้อยใจว่าเซียนแหหว่านก่อนเวลาครับ บัดนี้เพิ่นบอกแล้วครับว่าฟ้าวขึ้นไปสั่งก่อนเที่ยงครับผม ไปเอารางวัลครับผมพี่น้อง เดี๋ยวอีพาไปเบิ่งครับ ปลาบึกใหญ่ตัววังหันครับผม นี่ปลดมันแล้วนะครับ สองคนครับ ปลดซอยกัน นี่อยู่หม่องนี้ครับ นี่เลยไอ้ตาที่กำลังอยู่หว่านแหเนี่ยครับ พี่น้องครับผมทั้งผมก็เจ้าห้องมันอยู่ไกลท้ายบ่ได้ครับ ผมมาเบิ่งโอ้ห้องยังก็ดอกกระเดียนี่ ใหญ่บอกครับผมเดี๋ยวเบิ่งของตาก่อนนี่พี่ ให้เขาเจ้าห้องรถหน้าตาเนาะเหมือนเบิ่งของตาครับนี่ป่านนี้งามๆครับ สี่หาตูแล้วครับผม ไอ้เอาก็ห้องได้ห้องนี้ได้ทั้งหมด ไอ้เจ้าถือตัวใหญ่บ่เนาะ เดี๋ยวจินำไปเบิ่งอยู่ใหญ่ส่ำใด มาไป เว้ย โอ้หว่านแหได้ไกลแท้เกมมันไปฮอดเรือแพกับเจ้า เพิ่นกำลังปลดปลาอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งปลาใหญ่กันนะเขาเจ้าขึ้นไปสั่งแล้วไป เขาเจ้าปลาใหญ่ไปสั่งแล้วไปนี่
ยังน่ะแค่นั้น
ยังบ่
กำลังแกะสิพายเรือออกไปหากัน
บ่
มาหอดร้อยเนาะปลากระได
เดี๋ยว
มาบ่หอดร้อย
<laughs> โอ้ยปลาหลุด <laughs> พี่น้อง เมื่อได้ปลาตะเพียนขึ้นมา ปลาหลุดออกไปเฉยเลยครับผม <laughs> โอ้ยมานำกันยังมายืนอยู่ใกล้กันอยู่เนาะ โอ้ย อยากให้เจ้าว่าบ่ได้มานำกันบ่ <laughs> มองนี้เพิ่นว่าได้ปลาบึกครับผม เอาขึ้นใส่เรือแล้ว สงสัยจะขึ้นไปสั่งครับเดี๋ยวไปติดตามทั้งบุญครับผม เอาขึ้นไปสั่งครับผมมา ไปติดตามทั้งบุญเลยครับ นี่ครับผมเอาปลดขึ้นมาครับผม กล่องเสียครับผมพี่น้อง กล่องเสียห้องเป็นห้องเลยครับ ลอยอยู่นี่แหละครับ อุ้ย <laughs> กล่องเสียครับผม
เขาบ่ให้แต่หมู่บ้านให้ครับ
เขาเอาให้แล้วเขาเอาให้แล้วครับผม เพิ่นประกาศให้แล้วครับ
มาหมู่บ้านให้รางวัลไปยังครับ
ครับ
เพิ่นบ่ให้
หาเพิ่นบ่ให้บ่ให้นะ
เนี่ยบ่ทันฮู้ครับบ่ทันฮู้
เพิ่นประกาศให้อยู่ได้บางกี้นี่ครับ
ประกาศอยู่
ครับผม
โอเคได้สองรางวัลตัวนึง ตด
พี่น้องครับ ตัวใหญ่อีหลีครับผมตัวนี้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่เบิ่งเอาครับ
มานี่
เดี๋ยว เพิ่นจะขึ้นมาทางนี้บ่บุ บ่ออกมาเอาไปทำบุญกับน้ำไทยเขาแหละครับผม พี่น้อง ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ปลาบึกครับผม อันนี้ว่าได้ปลดได้นี่
ตัวใหญ่
ยังอยู่นี่แหยังพันอยู่ครับผมพี่น้องติดตามว่าเพิ่นจะเอามา
เดี๋ยวไปเฮกันนะ
เอามาปลดพี่บ่ รุ่นพี่น้องรุ่น ง่ายแพ้ครับผมเอาไปใส่อีกแพ้หนึ่ง
แพ้หนึ่งมาเลย
เออ เฮ้ บ่
ที่ว่าเห็นเราสูญแล้วแล้วยังหวาน
บ่ อ๋อนี่เพิ่นปุ้ยเบิ่งเอาครับผม มาแล้วครับมาแล้ว เมื่อกี้บอกว่ายังก็
มาแล้ว
หมู่บ้านก็ให้ตีรางวัลน่ะ
ให้แล้วเขาให้อยู่ให้อยู่ให้อยู่
เอาพี่น้องครับผม
สองรางวัลสองรางวัล
บ่
สองรางวัล
ทั้งบ้านบ่ให้กำนันเราให้
อ๋อ
เขาทั้งคนรับเหมาทั้งกำนันให้
อ๋อผู้รับเหมาก็ให้ทั้งบ้านหมู่บ้านก็ให้ห่วยพี่น้องได้สองต่อเลยวะ
สองต่อสองต่อ
โอ้ยพี่น้อง
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละเดี๋ยวถ่ายรูปให้เอามาเลย
อุ้ยใหญ่ดีครับผม นี่นี่ บักใหญ่เลยครับ เบิ่งเอาครับผม
เจ้าคือนี่ค่ะ
นั่นก็ได้ครับ
ไม่เคยเห็นจักที
อุ้ย
โทษนะจ้าบังกล้องเจ้าบ่
บ่ครับผมไปรวด บ่บังครับบ่บัง โอ้ยบักใหญ่เลยครับผม เอ้า
บักไงบักไง
ไอ
บ่เดี๋ยวก็ยก
ประมาณการดูครับจักกิโลจริงเหรอ
ค่อยว่าประมาณ30
50พุ่นแล้ว
30โล
ผู้ใดจิถือเอา
ค่อยทะเบิงค่อยว่า30กว่าโล
ได้อยู่แล้วครับ อันนี้30บ่อยู่ครับผม ฮะ
ประมาณกว่าเตจ้ะ
30ขึ้นครับผมคันใหญ่ปานนี่
50สั้นเอา50
เออ ตาหาที่โมแน่ใจครับอุ้ยหามครับผม ถึงกับหามครับพี่น้องเบิ้งเอา เออ เออเอาขึ้นมา เอาขึ้นมา เอาลบเพิ่นครับผม
ลบลบลบ
เอา ฮะ ตัวหลังอยู่ไสตัวหลัง เพิ่นว่ามีตัวใหญ่กว่านี้ครับผม อุ้ยตัวนี้ประมาณ
คิดว่าเจ้าที่หนึ่งนั่นล่ะแต่สิมีใหญ่
บ่ต่ำกว่า30กิโลครับผม40
ประมาณ50
50บ่
เออประมาณ50
เอาไปสั่งตัวนี้บ่
เอา
เดี๋ยวผมนำไปเลยครับผม พี่น้องเป็นรุ่นในเพิ่นในที่หนึ่งครับผม
แกออกก่อน
เออเอาปลดออกปลดออก
ปลดออกปลดออก
อุ้ยอ่อนซ่อนครับผม
จากสังขะครับจากสังขะ
เซียนสู้เซียนสู้
บ่
เซียนแหสู้
เซียนแหหัวเซียนสู้
เซียนสู้เซียนสู้จากอำเภอสังขะ
ครับผมสังขะสุรินทร์ครับ เดี๋ยวจะแบบที่หนึ่งครับผม
เอาที่หนึ่งครับเอาที่หนึ่ง
แมนบ่หากระเจ้าได้ตัวใหญ่ก็
สร้างมัน
เอาปลดปลดก่อนครับผมเดี๋ยวให้ปลดปลดก่อนเอา
เพื่อความไม่ปากหามไปจับบอลจับ
คนที่บ้านไปนั่นก็จ้ะเอาคนที่บ้านไปนั่น เออเออเออใส่นั่นเลยใส่นั่นเลยนั่น ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม หามหามเลยหามเลย
บ่ได้ เอาเสือกมา เสือกมาห้อยปากไว้นี่
ไปพี่น้องไป
ไป ไป ไป
ไปสั่งครับผม
ไปสั่ง
เออ โอ้ คือยังมั่นใจเนาะ ฮะ นี่มั่นใจขนาดนะครับ ว่าสิได้ตัวใหญ่กว่าหมู่ครับผม พี่น้องเบิ่งเอา อุ้ย นำมาครับผม ใหญ่ครับใหญ่
จากสังขะ จากสังขะ
เอา
เซียนแหสังขะ เซียนแหสังขะ
ลำดวน เอาลำดวนสุรินทร์ใกล้ๆ กัน เดี๋ยว เอากระดานมาอยู่หรอก อยู่ว่าจะอยู่กับว่าง จะอยู่กับว่างเลย
เอากระดานมา กระดาน
พี่น้องเบิ่งว่าของเพิ่นได้ ที่ผมนำมาว่ามันได้จักกิโลครับผม เอา
เอา อยู่กัน 39 39 2 ขีด ไม่ มันต้องหัก 2 กิโลครึ่งด้วย
อ้าว ถอยครับผม ตามนั้นแหละ 39 พี่น้อง ผมออกมาก่อน
2 โลครึ่งเนาะ
พี่น้อง ผมถอยออกมาก่อนครับผม
ใช่ไหม เออ เดี๋ยวไอ้คู่
ไอ้หมูก็จะออกไปเบิ่งครับผม
โอ้ เถียงกันได้กินบ่ล่ะ ถ้าได้กินก็เอามาไปบอกกัน
พี่น้อง เดี๋ยวจะถามมันว่าตัวก่อนจักกิโลครับ มาสั่งก่อน
ตัวไหนครับ
นี่ยัง
3.9 ครับตัวนี้
ซ้ำกันอ่ะ
ซ้ำกัน
เอาคือซ้ำกันได้หั่นน่ะ
มันรุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกัน
อ๋อ เป็นรุ่นเดียวกันครับผมพี่น้อง
ลบออกสองครึ่ง
เอา โอ้ย อันนี้เพิ่นต้องลดออกครับผม
ครับ
ตามกฎตัวนั้น ตามกฎตัวนั้นว่าซั่น
36.5
อ้าว พี่น้องครับผม มีตัว
36 โล
มีตัวใหญ่กว่าอีกครับผมพี่น้อง
ไม่ครับ
พี่น้องครับผม มาอีกแล้วตัวหนึ่ง ป๊าด ตัวนี้ยังใหญ่ครับผม เอา บังเอา ป๊าด ใหญ่ใหญ่ครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับผม เอาลอง นี่ พี่น้อง ตัวนี้ 50 50 ตาชั่งพังแล้วครับผม
โอ้ ตัวนี้หัวคือหัวโปเนี่ย
ป๊าด
ตัวนี้หัวโปครับ
โอ้ย
เนี่ยเงินตีมันมี
เท่าไหร่นั่น โอ้ย บ่ถึง 50 ตัวนี้
เอา เดี๋ยว เอาไปกลางๆ เนี่ย เอาไปกลางๆ เนี่ย
ตาชั่งน้อยโพดครับผม
เนี่ย เมียงแท่ง
โอ้ย เบิ่งเอา โอ้ ชั่งยากครับผม
วาง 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 วาง
40
อยู่บ่
โอ้ย บ่อยู่ครับผม
จับได้เพียง
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
เท่าไหร่
3 40
ไล่ไป ไล่ไป
2 3 44
44 หักออกครับผม
44 ลบ 2
ครับ ตัวนี้พี่น้องครับผม
อ้าว
ใหญ่กว่าหมู่ครับผมพี่น้อง ใหญ่กว่าหมู่
เอาเบียร์มา
เออ โอ้ย สุดยอด สุดยอดครับ
41 คืนครับ จากนาดูน
เอ้า จากนาดูนครับ
นาดูน
ปัดโธ่พี่น้อง
พี่น้องสร้างว่ามันว่ากัน
ยังไง
ไม่ได้ใหญ่กว่าเขา
ใหญ่เลยครับ ใหญ่กว่าเขาครับผมตัวนี้
มาไกลสูง
ตัวผมเชียร์มาหน่อยกว่าครับผม
ไม่เสียเลย บ่ได้ที่รางวัล
เออ เอา
เอา
ถอยออกให้ผู้อื่นเบิ่งนำครับผม เออ
คือตัวที่ห้ามันนี่ ของไงนะครับ
มาอีกแล้วครับ บักใหญ่คือกัน เอ้า
โอ้ เบิ่งใหม่เด้อ
โอ้ย ไม่แอนอีกแห่งครับผมพี่น้อง
เบิ่งใหม่เด้อ
ตัวเบิ่งเอาครับผม
ว่างครับ ปลาตัวนี้ใหญ่กว่าอีก
โอ้ ใหญ่เป็นบ่ถอยครับผม ปลา
เอาให้นิ่งๆ ก่อน
เบิ่งเอา
เนี่ย
ใหญ่ๆ ครับ อุ้ย ปาด
ยับหัวไปอีก
เดี๋ยวอีก เดี๋ยวเขาจะ
เอาว่าง เอาว่าง เดี๋ยว
ถ้าบอก ถ้าฟังว่าเพิ่นว่าจักกิโลครับผมพี่น้อง ฮะ
เอาลงครับ
ตัวนี้ใหญ่กว่าเขาอีก
47.5 เห็นไหม
ปาด พี่น้อง หักแล้ว 47.5 ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับผม นี่ เดี๋ยว
โอ้ ตั้ม
เพิ่นว่า
อันนี้
ใหญ่กว่าหมู่ครับผม เบิ่งเอา โอ้ย เบิ่งเอาครับผมนี่
โอ้ สมศรีครับ
นี่ครับผม ใหญ่กว่าเขาอีกแล้ว
ขอบคุณทีมงานนะครับ
ครับผม
ที่มาตลอดนะครับ ตั้มเพชรบ้านนา
สี่ อ๋อ เท่าไหร่ล่ะ ว่างั้น เพิ่นว่าที่เท่าไหร่ล่ะ
เมื่อกี้น้อง
น้ำหนักเท่าไหร่แล้ว 47 บ่ หักแล้วบ่ 47 ครับผม อ๋อ เหลือ 47 ไปแล้วครับ บักใหญ่เลยครับผม โอ้
นะครับ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกตัวหนึ่งกำลังจะตามมาครับผม รอ รอ โอ้ ตัวเพิ่นบ่สั่งแล้วครับ ตัวเพิ่นบ่สั่งแล้วครับ เพิ่นว่าเพิ่นตัวน้อยไปละครับผม พูดน่ะ ขาครับผม เพิ่นกำลังลงไปซอยเอาขึ้นมาครับ เพิ่นมาคนเดียวครับผม เอาขึ้นมาบ่ได้ครับ
ซอยเหลือพี่น้องนี้นะครับ
คณะกรรมการเพิ่นลงไปซอยครับ
เข้มแข็งนะครับ
กำลังมัด กำลังสิหามขึ้นมาครับผม ติดตาม ว่าเพิ่นสิได้จักกิโลครับผม ที่ผ่านมาได้ไปแล้วครับ 37 39 เมื่อกี้ตัวบักใหญ่เลยครับผม 47 กิโลครับ เดี๋ยวเฮาจิถ่าตัวนี้ขึ้นมาชั่งครับผมพี่น้อง กำลังเอาขึ้นมาครับ ขึ้นมา ขึ้นมาครับผม นี่ บักใหญ่คือกันครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำเพิ่นว่าของเพิ่นสิได้จักกิโลครับผม
มันชื่ออะไรบอกกูดิ สำราญ ตะปูตะพิ ประโคนชัย เท่าไหร่นะ เดี๋ยวให้มันนิ่งก่อน เอาผู้ซองข้างล่างเท่าไหร่ 41 อ๋อ 41 ลบ 2 ครึ่ง เหลือ 37 38.5 ครับ 38.5 โอเคครับ ติดรางวัลอยู่ครับ ติดนะครับ ติดรางวัลนะครับ
ชั่งแล้วเอาลงไปเรือคือเก่าครับผม รอรับรางวัลครับ นี่ครับผม อึ๊บ นี่เรียบร้อยครับ ลงไปเรือไว้ในเรือคือเก่าครับผม จักหน่อยเขาเจ้าขึ้นมาเอารางวัลครับพี่น้อง ว่าสิบ่มีช็อตเด็ดให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ว่าจะบ่มีตัวใหญ่ครับ ได้ถ่ายอยู่ครับ ตัวใหญ่ๆ ครับ นี่เพิ่นเกี่ยวไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม ไปแล้ว นี่ ไป รอรับรางวัล โอ้ยครับผม ปลาบึกตัวใหญ่ๆ ครับ ห้าหกตัวครับผม ไปเพิ่นไปหว่านแหต่อครับผม เอ้า ได้แล้วบ่ครับนี่ <laughs> พี่น้องครับผม มาจบคลิปหม่องทางเข้าครับ เละปานโจ๊กครับผม นี่
โอ้ย ไม่ไหวนี่หนัก
<laughs> โอ้ย เอา เดี๋ยวผมก็สิจบคลิปกลับคือกันครับ นี่ครับ ผมขึ้นงอตะบานรถสิออกครับผม แต่ว่าบ่ได้อยู่ลุ้นนำเขาเจ้าครับ มีธุระต้องไปครับผม ก็ได้ถ่ายปลาใหญ่พี่น้องได้เบิ่งครับผม ที่แรกคิดว่าสิบ่ได้ถ่ายครับผม คิดว่าบ่มีครับ เมื่อกี้เนี่ย ใหญ่ครับผม 39 40 ตัวใหญ่ครับผม เจ้านี่เพิ่นบ่ได้ครับ เอ้า สวัสดีครับผม เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนครับผม ปลาบึกครับ ปลาบึกขึ้นอยู่ครับผม ไปเบิ่งข้างในเลยครับ เดี๋ยวผมจะจบคลิป ครับผมครับ แม่นอยู่ครับ เมื่อกี้นี่ เอาครับผมพี่น้อง จบคลิปขอกลับบ้านครับผม ไปธุระ มีธุระเข้าเมืองครับผม ติดตามครับ ตาไนห้วยรากศิวะสีแก้วครับผม ได้เบิ่งปลาใหญ่แล้ว กลับบ้านแล้วครับผม สวัสดีครับผม